สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้พาพานแอดมาตีผึ้งหลวงครับในเมืองโคราช ผ่าน มี เอฟ ซี บอกครับผมให้มาตีออกให้ครับผมผึ้งอยู่ นี่นะครับ
ต้นมะขาแก่
ข้างหลัง ต้นมะข่า
ต้นประดู
เรียกว่ามันรังนี่
ลังขา
รังขาดโอ้
อุ้ย
รังขาดธรรมดาเนี่ยมันต้อง
เรามีออเดอร์แล้วครับ
ฮะ
มีออเดอร์แล้วครับ
พอดีพานผลจะเปิดร้านครับผม
เออใช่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 
แกรับซื้อ ทุกพานครับ
อยู่เช่น
แกรับซื้อ
อยู่ซับตะเคาะ
อยู่ ฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกัน
จึงว่าลังขาด
ดำๆนะครับ บางกิ่งใหม่อะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผม
นู่นนะ
คือปิ้งย่าง
นี่ครับผมรังผึ้งครับ
ผมยังชอบกินเนี่ยนะคุณ
เรียกว่ารังขาด หัวหน้ำป่องๆนี้ครับ ใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวทำครบจัดการครับผม รอยลมพัดรังครับขาดโต๊ะครับผมเนี่ย รับรองดุแน่นอน รังนี่ ลุยกันเลยครับผม แต่มองดูหัวหน้ำใหญ่ๆไปลุย ต้นตรงๆหน่อยกระดึบขึ้นครับ รอยลมพัดครับลมพัด คงต้องจุดครบตรงนี้แหละครับ กระเดือบขึ้นไปอีก สูงกัน อ่ะจุดครบครับ พันแอดอยู่ข้างล่าง
อยู่ไปถึงนู่นแล้วครับผมนึกว่ายังไม่เสร็จ เออแบบเดียวอยู่บนต้นไม้ โอ้พื้นที่พัก
โอ้
โอ้มีกิ่งพักด้วยตรงนั้น
อืม ล้างขาดครับอันตรายเราต้องจุดโคบไปก่อน ล้างนี่ก็แบ่งกันสามส่วนครับ พอได้อยู่ได้กินกันเนาะ ขึ้นครับ ต้องมีที่พักอยู่ เสียงรถไฟครับ ถึงยัง ไม่ถึงให้ ขึ้นเลยครับ หลังใหญ่หลังใหญ่ เป็นไปตามคาด ว่าหลังนี้อยู่เป็นเดือนครับ โอ้ ใหญ่เลย นั่นไงบินเข้านาเลย โอ้น้ำปิดตา โอ้รอยรังขาดหมดเลยนี่ รอยไม้มันผัดครับ ไม้มันตี อือ น้ำได้อยู่ครับ รีบทำรีบ เก็บงาน กำลังใส่รอบสองครับ หัวน้ำครับ เหลืองอลามเป็นดอก ให้นะครับ นี่ฟังครับผมแบ่งสามส่วน คนละนิดคนละหน่อยครับผม ผึ้งแปลกทำยังไงทำรังแบบนี้ น้ำสวยดี หัวน้ำหนึ่งส่วน อู้น้ำเหนียวปัดเลย คนละนิดคนละหน่อยครับ พอดีรังนี้ก็น้ำก็ไม่มากเท่าไหร่ โอ้โหเชิงหลายนะนี่ โอ้นาน้ำน่าจะไหลไม่ไหลทำโอ้ ไม่ไหลเลย น้ำเยอะเท่าไหร่ ก็ได้แบ่งกันกับโค้แล้ว อันจะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ พอได้ค่าน้ำมัน ได้จุกเบียนหนึ่ง ก็เพิ่งเราก็แบ่งมาแต่บนนู่นแหละครับผม ผลงาน ก็เดี๋ยวแบ่งน้ำแบ่งรังกัน ให้ เจ้าของที่แล้วก็คนบอก เราก็ แบ่งไปสามครับ อาจจะแบ่งไม่เท่ากันนะครับผมต้องขออภัยทีครับ ว่า ของเราก็มี ค่าน้ำมูกน้ำมันมาเนาะ
การเดินทาง
ค่าเดินทางครับผม
ขาเปลี่ยนข้างไป
เดี๋ยวแบ่งกันพอได้กินครับเพราะรังมันไม่ค่อยใหญ่ห้องน้ำก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับ
แต่ตอนแรกเมื่อวานเขาน้ำใหญ่
<laughs> มันได้ไปทำรัง เหมือนปีกผีเสือออก
อืม
<laughs> เลยดูว่าใหญ่เลยไม่ใหญ่ครับ ก็อันนี้ก็ผ่านผลจองแล้วเด้อครับ ไม่สามารถ เอาไปไหนได้ อ่ะ นี่ รังสวยงามครับ รอบที่สอง
แม่นนะ ไม่เลย
รอบที่สองเนาะ
ใช่ครับ
งามๆครับ นี่ ปาดยังสวยเลยรอบนี้
เอ้ย ครับมันกำลังงามๆเนาะผ่านผลงานครับ
เหลืองอารามเลย
หัวน้ำครับหัวน้ำหัวน้ำดู
มาสามแบง
สามครับพอได้กินครับผมแบ่งพอได้กินกันเนาะว่าได้เป็นยากระใส
เนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้เท่าไร <laughs> หัวหน้ามันเลยจะว่า
นี่อะไรนี่
มันไม่มีเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวเฟดเอา
นี่ เดี๋ยวเติมให้สักหน่อยครับ
ประมาณนี้ครับ อืมจะเติมใหม่สักนิดนึงเอาละนี่ผลงานวันนี้ครับ
พอ พอได้แบ่งกันครับ
ครับ
เดินทางกันต่อครับผม หลังเมื่อกี้นี่โอ้โดนไป สามแม่สี่แม่ครับผมโดนแต่นิ้วมือ แม่หนึ่งแล้วก็ โดนแต่เท้า สามแม่ครับลงมาเหยียบมัน อันทางบนน่ะจับมันครับ ปวดเลย เดี๋ยวไปลังกันลังต่อไปครับถือว่าดูอยู่ครับลังขาดลังนี้ มาลังที่สองครับพี่น้อง อยู่บนต้น มะขามเทศครับอืมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผม น่าจะขึ้นใหญ่ครับผม ที่ต้นมะขามเทศเป็นน้ำครับ อ๋อ ครบ ทำเรียบร้อยครับพร้อมลุยกัน อุปกรณ์พร้อมครับไปครับผม พี่ดุลครับ มาเห็นไว้ครับ รังขาดครับผม วันนี้เจอแต่รังขาดครับ เป็นดีแล้วครับ รังตกเหมือนฝนตก พัดลมรังมาครับ พัดสองสามวันนี่เลยครับ ชิ้นส่วน กำลังจะเต็มเลยนะ ตกลงมา ขึ้นเลยก็ได้ครับผม ก่อนน่าจะเต็มอยู่นะ มันน้ำก็ไม่รู้นะเยอะก็ดูครับ ขึ้นดูกัน ทำครบสักครู่ครับผม กระเทินมาแล้ว มาถึงรังผึ้งแล้วครับนี่ รังอยู่ข้างหน้าครับผม รังขาดรังก็สวย กินยืนยืนโอ้ยเสียวลมก็มา ตอนนั้นไม่เห็นมีลมเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยว น่าจะ สุดยืดครับ เดี๋ยวเชือกมัดไปสักหน่อยครับ ได้เวลาทำการแสดง จิตโคบครับโคบไม่ค่อยติด ก็ได้แต่หัวน้ำครับรังได้นิดเดียว หัวน้ำก็ได้นิดเดียวละบ้างนี่ เดี๋ยวตั้งกล้องตัดครับผม เอ๊ะถ้าไม่ขาดนี่รังพอดีเลยเด้นี่ นี่รังขาด ก้อนก็ไม่ได้อะไร น้ำหวานได้นิดหน่อย กำลังทำรังต่อ ขอรังนิดนึงครับ เอถุงดังสิบแปด เรียบร้อยครับลง ผลงานวันนี้ถือว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไรครับ นางอะไรยัก ถึงกลมไหมนี่เบียนหนูกลัวหรอปะนี่ ไม่ว้าวเลย ดูรังโอ้โหถ้าไม่ขาดนี่รังงามเลยครับเพราะว่า
แม่นเต็มดีด้วย
พี่แกนับวันไว้เนาะ ประมาณ สิบกว่าวันได้นะ นี่โอ้รังขาดมันกำลังขยายรังครับ นี่นะก็จัดงามๆเลยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ต่อไหมครับเพราะว่าผมทิ้งไว้สักหน่อยหนึ่งเลยแต่มันก็ไม่มีตัวหนอนนะ มันมีแต่รังกระดาษครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม อันนี้ก็เดี๋ยว ให้พี่ไปกินครับผมขอน้ำเนาะ
อ่าโอเค
<laughs> โอ้
เอาเจอ
มันไม่ได้มันพอแบ่งกันเนาะ
ครับครับ เจอรอบหน้าบอกมานะพี่
<laughs> มันแบ่ง อันนี้แต่ได้หลายๆก็พอจะนั่นอยู่ครับวันนั้น
ครับครับเดี๋ยวเจอรังใหญ่แล้วผมบอกไม่ยาก
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
<laughs>
ว่าเลยเนาะวันนี้ มีจะเจออะไรแบบนี้
เอาพี่น้อง วันนี้ <laughs> ถือว่าเป็นวันที่ไม่หมานครับอันนู้นร่างเกก็ขาดร่างนี้ออนขาด หัวหน้าก็ไม่ได้เท่าไร แบ่งกันแล้วก็ นี่ก็ถือว่าประมาณสองขวดถึงไหมเนี่ย
ถึงไหมนะ สองขวด
<laughs> เอาถือว่ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมครับ เนาะ สนุกสนานไปเดี๋ยวไปอีกรังหนึ่งครับ
ไปรอลุ้นหลัง
ใช่
หลังสุดท้าย
รังสุดท้ายว่าจะงามไหม
จะจะได้ทุนหรือจะได้ที่จะขาดทุนวันนี้ไปรอดูทางหลังสุดท้ายครับ
เฮ้ยสำนีก็ได้แล้วนะ
กำไรชีวิต
ได้ พันธมิตร ได้ได้เห็น FC โอเคครับไปเดินทางกัน กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมรังที่สาม FC ติดต่อไม่ได้ครับ ก็เลยได้สองรัง ถือว่าไปเที่ยวในเมืองเนาะวันนี้เนาะ
สมปรารถนาดอกวันนี้
เอามีหมานมีไม่หมานบางวันแหละ จะหมานทุกวันก็มันก็ไม่ใช่มันก็
สงสัยเป็นกับลูกพี่จะสั่งไว้
นั่นนี่โอ้ ทีหลังงามฟังเรื่องพี่ เอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝากช่องวันหยุดหาอยู่ให้กินด้วยครับผมพาเนส
ขอบคุณครับ